สวัสดีจ้า เห็นส้มตำอยู่ในห้องนี้เพื่อนๆก็คงเข้าใจนะคะว่าวันนี้ส้มตำจะมาพูดถึงอะไร เออวันนี้ก็เป็นวันแรกที่ล็อกดาวน์กันอีกแล้วค่ะ รอบที่สามฝรั่งเศสล็อกดาวน์รอบที่สามแต่ว่าเป็นบางเขตนะคะ อย่างเช่นเอ่อปารีสและก็เขตปริมณฑลอย่างที่ส้มตำอยู่เนี่ยโดนล็อกดาวน์ค่ะ ก็แอบคิดนานแล้วว่าเอ๊ะถ้าล็อกดาวน์เนี้ยจะทำคลิปอะไรมานำเสนอดี ก็เลยขอเป็นคลิปการแต่งตัวสไตล์สาวปารีเซียนจ้าเอ่อที่บอกว่าการแต่งตัวสไตล์สาวปารีเซียนเนี่ย high brand นั้นไม่ต้องพูดถึงยังไงก็คือปารีสอยู่แล้ว แต่ทีนี้เราจะพูดถึงสไตล์ล้วนๆเลยค่ะอ้าวเดี๋ยวก่อนขอแนะนำน้องก่อน น้องในที่นี้หมายถึงห้องแต่งตัวของส้มตำนะคะ ก็จะประมาณนี้นี่แอบจัดก่อนนะก่อนที่จะถ่ายอ่ะโอเค ช่วงนี้ก็จะเป็นคือ period ดำๆอะค่ะ เพราะว่าเออเป็นเสื้อผ้าใส่ทำงานส่วนมากจะเน้นสีดำนะจ๊ะต่อมาก็คือเป็นประเภทแบบว่าไว้แอบใส่เที่ยว แอบไปแบบว่าเซลฟี่อะไรนู่นนั่นนี่ก็จะมีหลากหลายสีสันนิดนึง นี่ก็ผสมปนเปกันไปเนาะแล้วก็ข้างล่างด้านนี้ก็จะเป็นเอ่อผ้าพันคอถุงมืออะไรทั้งหลายทั้งแถว แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นพวกกระเป๋าบ้างเข็มขัดบ้างกางเกง อันนี้ก็พวกเสื้อสวีเตอร์อะไรทั้งหลายรองเท้าบูทก็จอดเรียงรายกันอยู่นี่นะจ๊ะส่วนแจ็คเก็ตใส่ไปทำงานก็เนี่ยแหละสีก็จะประมาณประมาณนี้เราก็อยู่เมืองหนาวอะเนาะกระเป๋ามินิอีกส่วนหนึ่งมีอยู่นู่นอีกส่วนหนึ่ง แล้วก็อันนี้ก็รองเท้าค่ะ สังเกตไหมคะว่า ส้นจะแหลมๆทั้งนั้นเลยเป็นไงคะ แหลมพอไหมเนี่ยระวิบระวับเลยเนาะอันนี้ไว้ใส่ไปงานกลางคืนนะจ๊ะแล้วก็จะมี ส้นตึกมีบูทมีอะไรสัพเพเหระเอ่อส่วนด้านนี้อย่าดูเลยเนาะมีอีกค่ะสต็อกบานเลยด้านนี้แต่ว่ามันจะแอบรกๆหน่อยแล้วก็มีพวกชุดชั้นในมีกระเป๋ารองเท้ายังกองอยู่นี่อีกบานเลยโอเค เราเริ่มเรื่องกันด้วยพวกสีสีมัสมัสสำหรับใส่เมืองหนาวเนี่ยนะจ๊ะสีดำมันเป็นอะไรที่แน่นอนอยู่แล้วเราต้องมีเนาะและแถมสีดำจะแมทกับสีอะไรก็ได้มันก็จะเก๋หมดดำชมพูดำเขียวดำอะไรไปได้หมดไปได้หลายทางส่วนสีอื่นล่ะคะเราเราจะเป็นชะนีที่ใส่กับสีดำตลอดชีวิตหรือมันก็หาใช่ไหมเนาะเออสีต่อไปที่ส้มตำแนะนำให้เพื่อนๆมีกันนะก็คือสีตระกูล camel อะค่ะ camel เบจน้ำตาลอะไรพวกเนี้ยแล้วก็ ต่อไปสี แดง ค่ะสีแดงจะเป็นสีที่ชะนีผิวเอเชียอย่างเราใส่ขึ้นมากใส่เกิดมากแดงก็ไปได้เรื่อยเหมือนกันนะแดงดำแดงเทาเออแดงกับน้ำตาลก็เกิดนะจ๊ะแดงกับคาเมลก็ได้ด้วยเดี๋ยวจะหาว่าไม่บอกต่อไปสีอะไรดีอ่าเดี๋ยวคาเมลกับน้ำเงินก็สวยต่อไปสีสีเทา เทานะคะ เทาบวกดำ เทาเอ่อบวกแดง เทาก็ไปได้เยอะค่ะ ส่วนสี camel นี่ขอเน้น winter ก็ใส่ได้ เอ่อ autumn ก็ใส่ได้ อย่างช่วงนี้เนี่ย แดดมาแล้วค่ะ เพื่อนๆ แดดมาสว่างไสวแต่แอบหนาวค่ะ เพราะฉะนั้นพอแอบหนาวปุ๊บจะมาใส่สีดำมันก็ยังไงอยู่เนาะมันจะเหมือน winter ก็สี camel ไงคะอ่ะเรามาดูกันเลยว่า camel เรามีอะไรบ้าง ประเภทของมันต้องมีนะอ่ะอย่างเช่น น้องรองเท้าบูทคู่นี้ เก๋เนาะเออรองเท้ามากระเป๋าก็ต้องมาสิจ้าของมันคู่กันเนาะเออเนาะเห็นไหมอ่ะกระเป๋ามาเสร็จอะไรมาอีก โค้ทก็ต้องมาเนี่ยประมาณเนี้ยเห็นไหมนะมันก็จะเป็นอะไรที่แบบว่าเซตเซตเดียวกันสีต้องสีเดียวกันเป๊ะไหมไม่แต่กระเป๋ากับรองเท้านี่ขอเน้นหน่อยนะมันต้องแบบว่าไปในแนวเดียวกัน camel ก็แอบมีอันนี้อีกนะจ๊ะธรรมดาธรรมดากับกระเป๋า ดูดีทันทีเลย แล้วก็เรามีอะไรกันอีกที่ camel ตัวนี้เลยจ้า camel อันนี้มาก็ต้องเข็มขัดมาเนาะทำอย่างนี้เลยให้ดู เป็นไงจ้าอันนี้ก็มีเนี่ยเก๋ๆตระกูล camel เดี๋ยวใส่กับ จะลองใส่กับหลายๆสีให้ดูนะจ๊ะ ต่อไปค่ะสีเอ่อ camel beige อันนี้ก็โอเคนะ ตัวนี้ขอโชว์ค่ะ คือตัวนี้มันเป็นอะไรที่ส้มตำปลื้มมาก ทายสิคะราคาเท่าไหร่ สิบเจ็ด ยูโรค่ะ ยี่ห้อ ยี่ห้อ ซาร่านะคะ ซาร่า ซาร่า สิบเจ็ด ยูโรใส่อย่างเงี้ย เออ พออย่างนี้เสร็จบูทก็ต้องตามมาฮับก็ต้องตามมานะคะ เห็นไหม เข้าคู่กัน แล้วสีพวกนี้ขอบอกเลยใส่ได้ตลอด อะไรอย่างนึงที่เป็น must มากๆต้องมี กางเกงหนังสีดำค่ะ หนังเทียมนะ มันจะเป็นหนังเทียมทั้งตัวเลยอะไรเงี้ย แต่ที่ส้มตำชอบก็คือแบบที่ข้างด้านหลังอะมันเป็นมันเป็นผ้ายืดอะมันใส่สบายมากเลยค่ะคุณ เกงดำตัวเนี้ยสามารถแมทช์กับอะไรได้หลายๆอย่างอะและอะไรต้องมาอีก ถ้าพวกสีดำอันนี้เลยจ้ะ มันขาดไม่ได้เลยอะค่ะ กระเป๋าใบนี้นะคะ จะถือกับสีดำก็สวย จะถือกับสีเทาก็สวย เป็นอะไรที่ว่าเก๋มากอะช่วง winter เนี่ยคิดอะไรไม่ออก ใบนี้ค่ะตลอดส้มตำจะถือแต่ใบนี้กับดำอย่างนี้ก็สวยกับโค้ทเทาอย่างนี้ก็สวยสีแดงนี่เขาบอกว่าแนะนำให้จัดเลยเพราะว่าผิวเหลืองๆแบบเราเนี่ยเกิดอย่างเดียวค่ะเสื้อตัวเนี้ยชอบมากเลยใส่กางเกงดำหนังเมื่อกี้นี้ คือมันเก๋สุดๆเลยค่ะคุณแถมมีลายดำด้วยเนี่ยอย่างกับเบสเนี่ยยังเกิดเลย ใส่บูทดำ ไปได้หลายไปได้เยอะมากเลยค่ะ combination ของสีแดง แล้วมีคำแนะนำหนึ่งที่จะบอกเพื่อนๆก็คือ ถ้าเราจะไปเดินเล่นเฉยๆคือ เราจะไม่ได้ไปบ้านใครเราจะไม่ได้ไปนั่งทานจิบน้ำชาในร้านน้ำชาเก๋ๆหรือร้านเราไม่ได้ไปร้านอาหาร คือสรุปเราจะไม่ได้ถอดโค้ท แนะนำให้มีโค้ทสวยๆไว้เลยค่ะตัวหนึ่งคือเราจะ ข้างในเราจะใส่อะไรก็ได้เราไม่สนใจเราจะใส่ basic อย่างเช่นกางเกงดำกับเสื้อเอ่อสวีเตอร์ธรรมดา basic มากๆเลยสีดำแล้วเราก็ใส่โค้ทสวยๆทับลงไปแล้วเราก็จะเดินเฉิดฉายเป็นชะนีที่แจ่มจรัส นะคะใครเดินผ่านไปผ่านมาก็จะมอง เดี๋ยวจะลองให้ดูอย่างเช่น ตัวนี้ ป้ายยังอยู่อันนี้ของยี่ห้อ เอ่อliujoนะคะแต่ส้มตำจะเป็นชะนีที่ไม่ซื้ออะไรราคาเต็มทั้งสิ้นทุกอย่างจะรอลดหมดราคา outlet ก็ลดลงมาแล้วและแถมเซลล์ของ outlet อีก ส้มตำจ่ายไปเจ็ดสิบยูโรคุ้มไหมเกินคุ้มเนาะมาดูซิว่ามันสวยไหม เป็นไงคะเพื่อนๆ fur นี่ของปลอมนะคะ เป็นชะนีที่ไม่ใส่ fur จริงเพราะว่ามีน้องแมวสามตัวไม่ชอบอะไรที่เป็นการฆ่าสัตว์ตัดชีวิตไม่ชอบค่ะ เนี่ยถ้าเราใส่อย่างนี้ก็เราก็เก๋เราก็สวยแล้วนี่เขามีเข็มขัดมาให้ด้วย ไม่น่าเชื่อนะเจ็ดสิบยูโร อ่าขอมัดเข็มขัดหน่อยนะคะ เห็นไหมว่าอย่างที่บอกเมื่อกี้แดงอะมันไปได้หมด ข้างในเป็นเบสซึ่งไม่เกี่ยวอะไรกับแดงเลยนะแต่ก็ไปได้ เป็นไงคะ เราก็จะเดินเล่นนะคะก็จะประมาณนี้นะคะ ถึงได้บอกว่าถ้าออกไปเดินเล่นนอกจากคิดว่าจะถอดเสื้อโค้ทเซลฟี่โอเคข้างในก็ต้องจัดเต็มนิดนึงดูดีนิดนึงแต่ถ้าเราไม่ได้คิดจะถอดโค้ทคือเราไปเดินเล่นเฉยๆอะไรเงี้ยชิลๆข้างในคือไม่จำเป็นจะต้องแบบว่าพิถีพิถันมากมายเนาะ อันนี้ก็เป็นอะไรอะทริคง่ายๆที่ อยากจะบอกกับเพื่อนๆ โค้ทตัวนี้บอกตรงเลยนะตอนแขวนอยู่บนไม้แบบไม่ได้อยากซื้อเลยแต่พอลองปุ๊บ my god ของมันต้องมีไม่มีไม่ได้ และโค้ทสีแดงนะ มันต้องมีพวกตระกูลสีเทาอย่างที่บอกไปเมื่อกี้ ยีนแบบนี้ สีเทาเนาะแล้วก็กระเป๋าแบบเมื่อกี้ก็ work เนี่ยเห็นไหมมันไปได้มันไปได้เยอะมากเนี่ย โอ้ไหม นะอันเนี้ยเราก็จะขอเป็นรองเท้าแบบว่า สีประมาณนี้ สีประมาณนี้ เห็นไหมคะ ถ้าเสื้อผ้าตัวใหญ่ๆ การใส่เข็มขัดช่วยได้มากเลย บางทีดูแบบดูโค้งๆนู่นนั่นนี่อ่ะอย่างเช่นตัวเนี้ย อย่างที่บอกไปเมื่อกี้นะคะ กับ camel กับน้ำเงินก็ work ตัวนี้พอคาดเข็มขัดไปมันมันเปลี่ยนเลยนะคุณ เป็นไงคะ เปลี่ยนเลยไหม ไม่น่าเชื่อเลยเนาะ ถึงได้บอกว่า accessory นี่สำคัญมาก อันนี้ซื้อมาเจ็ดยูโรค่ะ แบรนด์ Best Mountain ตอนลดราคา เจ็ดยูโร อันนี้ก็ไม่เกินสิบ ปากไม่แดงไม่มีแรงเดินนะจ๊ะ อ่า อันนี้แถม เดี๋ยวจะหาว่าส้มตำไม่มีลุคแบบว่าไปปาร์ตี้ไปนู่นไปนี่เลย เนี่ย อย่างที่บอกเมื่อกี้นี่นะ เอ่อ ชะนีผิวสีแบบพวกเราเนี่ย ผิวเอเชียเนี่ย สีแดงมันเป็นอะไรที่ work มากเลยค่ะ อ่ะ เห็นไหมคะ รองเท้าก็จะประประมาณนี้ อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวกระเป๋า เอออ่ะกระเป๋า ถ้าเราไปงาน อันนี้ก็จะโอ ง่ายๆเลย ไม่ยากเลย จบไหม เก๋ไหมคะ เดี๋ยวขอเดินแบบเดินแคทวอล์กให้ดูนิดนึง จะถือแบบนี้ก็ได้ คุณนายคุณนาย ชุดนี้เก๋ตรงนี้แหละค่ะ ไอ้เจ้ามูแรงรูชเนี่ยแหละค่ะ มันเก๋มาก ส้มตำได้ชุดนี้มาจากที่ใด ก็คือ เอ่อกระโปรงนี้น่าจะหกปีแล้ว เสื้อนี่น่าประมาณประมาณ สี่ห้า ปี กระโปรงซื้อเซลล์ค่ะ ยี่ห้อเอ่อมาร์ชของฝรั่งเศส น่าจะจ่ายเป็นไม่เกิน หกสิบ ยูโรบอกแล้วไงคะเป็นชนีที่ไม่ซื้ออะไรที่ไม่ลด ชอบใส่เสื้อผ้าแบบว่าไม่ซ้ำอย่างเงี้ย เราก็เลยต้องแบบเออคอยดูอะไรมันลด แล้วค่อยซื้อ เสื้อก็น่าจะมาอยู่ที่ประมาณ สามสิบห้า ยูโรนะคะ แล้วก็ถ้าเราไปงาน accessory ทั้งหลายก็อย่าลืมนะจ๊ะ เอ่อกำไลเล็บ สี เอ่อแหวนนู่นนั่นนี่ กระเป๋ามันก็จะโอเคหมด มันเป็นอะไรที่ที่ must มากๆเลย และคิดว่า สิบ ปีส้มตำก็น่าจะยังใส่ได้อยู่เนาะ ถ้าไม่อ้วนขึ้นก่อนนะจ๊ะ โอเค หวังว่าน่าจะมีลุคที่ถูกใจเพื่อนๆบ้างนะจ๊ะ เป็นวันนี้เรามาพูดกันถึงเรื่อง everyday look ล้วนๆ อะไรที่มัน real อะไรที่เราสามารถไป apply ใช้ได้จริงๆ catwalk อะไรเราไม่สนค่ะ เราอะไรที่มันมันจริงมัน real นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ส้มตำด้วยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมีลุคหรือว่าลุคกับอะไรอะ trick อะไรทั้งหลายสำหรับแฟชั่นหน้าร้อนซัมเมอร์มาฝากนะจ๊ะ เดี๋ยวให้อากาศดีๆ กว่านี้หน่อยแล้วจะจัดให้อ้อ หลังจากดูคลิปนี้เสร็จแล้วก็ลองไปเปิดตู้เสื้อผ้าดูกันนะจ๊ะว่ามีอะไรสีอะไรเสื้อผ้าแบบไหนที่มา match มา apply ใช้ด้วยกันได้บ้าง จะได้ไม่ต้องไปซื้อไปซื้อเพิ่มไม่แนะนำนะจ๊ะ โอเค ถ้าอย่างนั้นส้มตำก็ขอไปก่อนนะจ๊ะ โอ้ยอยากไปปาร์ตี้มากมายแต่ตอนนี้ <laughs> ล็อกดาวน์ค่ะ ไปไหนไม่ได้เด็ดขาด นะ จุ๊บจุ๊บมัวมัวรักเพื่อนๆทุกคนค่ะ นะจ๊ะ แล้วเจอกันใหม่ bye bye